ฮะกลืนให้กลืนบ่ได้ให้ขาย ให้กลืนเคี้ยวแล้วกลืนบ่ได้ให้ขายกลืนค่อยๆกลืน
แมปห้าสิบมันหาย อืมเสียดาย ถ้ากูเสียขอไปซื้อ
กลืนบ่ได้ก็ค่อยๆกลืน มันเป็นแต่มันแข็งเหรอกลืนให้กลืน
พี่เพลงแรงเพิ่งตก
อืม
ให้กลืนบ่ได้ให้ขาย
กูอยากจะไปติดเกมมันจะไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอง อีเวนต์
กลืนก่อน
อืม
ให้กลืนก่อนให้ให้กินกลืนก่อน
เล่นไหม แต่ว่ามันอาจจะเจอคนหู
คือที่ขายไป
เอาไม่เป็นไรหรอกอะเอาบูเชิญ
เอาเอาไหมเอา
สองครั้งเชิญไปแล้ว เล่นอะไรดีอะแครี่ยืน แต่พี่เองต้องกดเข้าไปเลือกเองนะ ถ้าใครเลือกก่อนก็คือได้
แม่บ่มักหอยเหรอ
แบบมันไม่ได้เหมือนแรงเรา
เอา บ่มักหอยเหรอ
เอ้ย
บูเชิญไปแล้ว
มันได้ถ้วยเหรอ
เออ
เล่นครั้งเดียวแพ้ก็จะเล่นไม่ได้อีกเลยเหรอ
แต่ต้อง เออ ก็คือต้องชนะสี่ตา เอ้ยสามตา
แล้วแพ้ครั้งหนึ่งเล่นไม่ได้เลย
เออ
หมายถึงว่ายังไง
ก็คือต้องชนะอย่างเดียว แพ้ก็คือแพ้
แพ้คือวันนี้เล่นไม่ได้ละ
เออ
โอ้ยมึงบ้าเหรอ
มีสามเกม ต้องชนะรวดเดียวสาม
ต้องทำไง
อ่ะดูเอาไหม
กดเลนกดเลนเลือกเลน
อืม
เอาพี่เฮงมันกดเลนไปแล้วอะ
มันหวานเหรอหวานหมดเหรอ
ซ้ำได้ไหม
อืมฮะ
อืมดูดเอาดูดหน่อยนึง
ไม่มีให้แบนเหรอ
เอาดูดหน่อยนึง
มี สี่ตัว ไอเพลงมันเล่นไปแล้วอะ
อ่ะใครได้แบน
คนแรกนะมันไม่ได้แบนละ